แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถอะ ซาเวฟเคยถอดรหัสการเข้าข้อมูลพื้นฐานส่วนที่เหลือของไอคอนได้แต่อย่างที่รู้เขาจะ ข้าจึงขอแนะนำให้เราเคลื่อนย้ายสิ่งที่มีคุณค่าน้อยไปซะ
แล้วสิ่งที่เจ้าว่าคืออะไรอารักนิกส์
ข้าเชื่อว่าทักษะในการติดตามของข้าที่เหนือกว่าจะตอบสนองความต้องการของท่านได้แน่
ตกลง
ท่านช่างมีความเมตตาจริงๆนายท่าน ซาเวฟ
บอกข้าหน่อยว่ามันคิดยังไง
ข้าเชื่อว่าเราสามารถจัดการทุกอย่างในอนาคตได้โดยไม่มีเมกะตรอน
เดรดวิง
ข้าพร้อมรับใช้ท่านเจ้าเมกาตรอน
ข้าหวังว่าข้าจะมอบความไว้วางใจให้เจ้าทำงานครั้งนี้ได้นะ ถ้าเจ้าอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเจ้าเหมาะกับการเป็นร้อยโทแล้วก็
แต่ตำแหน่งของอารักนิกนี่นะ
หล่อนอาจจะพลาด ข้าเลยอยากให้เจ้าทำแทน หล่อนอาจจะฉกมันไปตอนที่ไม่มีใครก็ได้
ข้าไม่ได้เป็นคนเดียวที่มีอำนาจเดียวในการทำงานบ้าๆของเมกะตรอนงั้นเหรอ หมายถึงส่งสองนักรบที่มีความคล่องแคล่วมากที่สุดมาตามหาเอเนจอนซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนงั้นเหรอ
เมกาตรอนรู้ว่าข้าและเดรดวิงจะทำงานนี้สำเร็จ
จริงๆแล้วข้าหมายถึงเดรดวิงกับข้าต่างหาก
เฮ้ย
เบรกดาวเรามาทำงานนะพวกเราควรร่วมมือกันจะดีกว่า
อันที่จริงเบรกดาวแม้เราสองคนไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องทะเลาะกันนี่นา
นี่แหละเฮ้ย
อย่า
เย้ย โอ้ย เย้ยเดี๋ยวจริงๆโอ้ย เฮ้ยอะ โอ้ย
อ้อ
และ นี่แน่ เฮ้ย
เบรกดาวอย่าทำอะไรบ้าๆปล่อยข้านะ
<laughs> ง่ายดีนี่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอีกอะโอ๊ย
เบรกดาวเป็นยังไงบ้าง เบรกดาว แม็กหนึ่งเรียกไซรัสการซ้อมรบของเราเกิดผลไม่คาดคิด และข้าก็คุ้นหน้าของมันด้วย
เป็นยังไงล่ะที่ตัวข้าอุตส่าห์ลดการตามหาเอนเนอร์จอนให้น้อยลงเพียงเพื่อการอยู่รอด อินเซปติคอน บนโลกเหรอ หยุดนะหัวขโมย ส่งเอเนอร์จอนมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ เจ้า กล้าหันหลังใส่ข้าอย่างนั้นเหรอจะรู้ไหมว่าข้าคือใคร ข้าคือผู้บัญชาการสตาร์สครีม เฮ้ย ไม่ไหว คือ โอ้ ก็ได้เจ้าไปเถอะ ข้าขอให้เจ้าอุดตันนะ เกือบไป
เอาละสมุนข้า มาหาข้า เชื่อฟังข้า เทิดทูนข้า ข้าควรได้
อะไรกันเจ้าปฏิเสธผู้บัญชาการอย่างข้าแต่กลับอ่อนข้อให้นางตัวร้ายนั่นเหรอ
สตาร์สครีม เจ้าอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนเลยหลังจากนี้สัตว์ร้ายและข้าอาจต้องเกี่ยวข้องกัน เจ้าอาจจะคิดว่าพวกเราเป็นหนึ่งเดียว
เจ้ามาทำอะไร ดีเซปติคอนไม่เคยกลับมาที่เหมืองแบบนี้
เจ้าไม่ใช่ดีเซปติคอนตัวเดียวนะที่ต้องการเอเนจอน
มันเป็นการทำงานกับออโตบอทเหรอหรือว่าเมกราตอนให้เจ้าออกมาศึกษานอกสถานที่ใช่ไหม
เมกาตรอนกำลังติดธุระอยู่ แต่เจ้าควรเจอสมุนเขา
รู้ไหมอารักนิกส์ในฐานะเพื่อนจรจัด พวกเราควรพิจารณาถึงความแตกต่างระหว่างกันนะ และเจ้าตัวนี้ที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเจ้าและการกำจัดของเราพวกเราอาจใช้มันในการยุติอำนาจของเมกะตรอนได้พวกเราอาจจะปกครองดีเซปติคอนทั้งหมดด้วยกัน
เรางั้นเหรอ
พวกเราอาจล่อให้เขามาที่นี่ให้ไกลออกจากฐานทัพของเขา เราถึงจะจัดการเขาได
พร้อมกับคนของเขา
้
น่าสนใจดีนี่ แต่ถ้าหากดีเซปติคอนอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้านานไปเขาว่ามันไม่น่าสนใจเท่าไหร่
ฮะ ฮะฮะ
แน่ละเจ้าให้ข้าไปจัดการกับเมกาตรอน ข้าจึงควรได้รับสิ่งตอบแทน
แต่ว่าเจ้าก็อยากจัดการเขาอยู่แล้ว
ข้าจะบอกให้เจ้ารู้ว่านักฆ่าของข้าก็เลือกงานนะ และบางทีข้าก็ไม่ต้องการเจ้า
อะไรนะ ข้านึกว่าเราเป็นหุ้นส่วนกัน
จัดการมันซะ
ฮะนั่นอะไร
สัญญาณความถี่สูงมาก แถมมีข้อความมาด้วย
อีกแล้ว
Starscream ข้าเพิ่งได้รับข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับเจ้ามา เอากล่องยามานะ
เรีย
รีบว่ามา
เหมือนกับว่าตอนนี้อารักนิกกำลังคิดแผนชั่วร้ายอยู่
แล้วเกี่ยวอะไรกับเรา
มันกำลังวางแผนจัดการกับข้าอยู่นะ ไม่เอาหน้าพวกเออข้าจะพิสูจน์โดยการบอกตำแหน่งปัจจุบันของมัน
แต่ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
ทำไมถึงไม่เชื่อข้าล่ะข้าก็เคยบอกตำแหน่งที่ตั้งของยานอวกาศดีเซปติคอนเจ้าเลยช่วยโอไรออนแพ็กได้ใช่ไหมล่ะใช่แต่ถ้าช่วยแม็กขโมยทีคอกของบัมเบิลบีแต่เขาก็ได้คืนไปแล้วนะไม่ใช่เหรอ อืม เออ ข้ายอมรับว่าการที่ข้าได้ไปร่วมมือกับพวกมนุษย์ชั่วพวกนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆเลย ตอนนี้ข้าตัวคนเดียวต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แต่ข้าก็ได้รับโทษมาแล้วตอนนี้ข้าเสียทีคอกให้พวกมันไปแล้ว สาเหตุใช่ไหม ถึงแม้เขาจะเป็นภัยต่อพวกเจ้าก็ตามแต่อารักนิกส์และอินเซกติคอนของมันตั้งใจที่
มีอินเซกติคอนที่นี่อย่างนั้นเหรอ
ยังไงข้าเองก็อยากรู้แต่ตอนนั้นข้ามัวแต่ยุ่งอยู่กับการหนีเอาตัวรอดจากตัวการที่กำลังจะขยี้ให้ข้ากลายเป็นเศษผง ขณะที่อารักนิกนั่งดูอยู่
เหตุผลของพวกเราที่ไม่สามารถหาพิกัดของเบรกดาวก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ทำไม จะถึงกู้ซากศพของเขามาไม่ได้ นั่นอะไร
สัญญาณเบรกดาวน์ล่าสุดเหรอ
แอบฟังกันหน่อยสิ
เมกะตรอนจริงๆ เจ้าได้ส่งลูกน้องที่ไร้ฝีมือไปจัดการกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างนั้นเหรอ ข้านึกว่าเจ้าจะรับเกียรติครั้งนี้ด้วยตัวเอง
ท้าทายอย่างนั้นเหรอ
คำเชิญต่างหาก ซาเวฟเป็นคนเดียวที่ติดตามสัญญาณนี้ได้ เจ้ารู้ว่าข้าอยู่ไหน
เดี๋ยวข้ามา
อนุญาตให้ข้าไปด้วยเถิด
เจ้าได้โอกาสนั้นไปแล้ว
ที่ทำงานของ Starscream อยู่ในเหมืองดิเซปติคอนที่ถูกทอดทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน เจ้าเพิ่งช่วยเขาแล้วปล่อยตัวไปงั้นเหรอ
แล้วพวกเราควรพาเขากลับมาที่นี่เหรอ
ข้าจะไม่ปล่อยโอกาสดีๆที่จะจัดการอารักนิกหรอก แต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่ปล้นเอาคู่หูของข้าไป
เจ้าไม่รู้หรอกอาซี Starscream อ่อนแอและไม่มีที่พึ่ง
และจากที่เรารู้ Insecticon สามารถเข้าใจทุกอย่างได้ดีนะเราพิสูจน์แล้วว่า Intel ของ Starscream น่าเชื่อถือ
แน่ละ ตอนนี้เขาไม่ว่างที่จะทำลายเรานี่
นอกจากทรัพยากรที่เรามีในไซเบอร์ตรอนแล้ว เรายังขาดความพร้อมในการจับและก็ขังศัตรูของพวกเรา แม้กระนั้นข้าก็ไม่เอาผิดคนที่ไม่มีที่พึ่งและใกล้ตายหรอกนะ
เจ้าจะไม่เสียเวลาหรอก
และตอนนี้หน้าที่ของเจ้าก็ได้มาถึงจุดจบแล้ว เฮ้ย
เจ้าสองคนควรทำความรู้จักกัน
คำนับเมกะตรอนหัวหน้าของเจ้าซะ บอกว่าให้คำนับ
เอ้ยเอ้ยอ่า โอ้ เอ้ย เยอะ โอ้ เจ้าและสัตว์ของเจ้าควรจำไว้ให้ดี ข้าได้เพิ่มทักษะของข้ามาอย่างดีเชียวละ
ทำตามแผนการเลย
เย้ เฮ้ย เย้ เฮ้ย
จัดการมัน
ว้าวสครีมไม่ได้พูดถึงเมกะตรอนนี่
เหมือนว่า Starscream จะวางแผนให้เรามารวมกันที่นี่ โดยหวังว่าศัตรูทั้งหมดของพวกเขาจะมาเจอกันและก็ทำลายกันเอง
แล้วเราก็ตกหลุมพราง
เราจะได้ครองส่วนที่เหลือของมันเมืองของอารักนิกส์
อาซีไม่
ฮะ เจ้า
วันนี้มีเรื่องให้ตื่นเต้นเยอะเลย เฮ้ย และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เอาไว้เตือนผู้กล้าที่อยู่ในสมัยโรมันของคาออนว่า จะเป็นดิเซปติคอน หรือออโต้บอท ตอนนี้เขาไม่มีอาวุธแล้วมันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว มองเข้ามาออปติมัส เจ้าตั้งใจที่จะไว้ชีวิตข้า หรือ จะจบมันซะตรงนี้ ความประหลาดใจมีอยู่เสมอ
อ๋อกับดัก
กับดัก
แม้วันนี้ไม่ใช่วันของข้าที่จะจัดการกับเมกะตรอนแต่วันนี้ข้าจะได้จัดการเจ้า
ช่างเหมาะเหม็งอะไรป่านนี้อารักนิกส์ เจ้าควรได้รับผลตอบแทน
ส่งตัวเมกาตรอนมาซะและข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า
พวกเราไม่ควรจะไว้ใจพวกคอนเลยเชื่อข้าสิ
เดรดวิง อธิบายข้าได้ไหม นายของข้า
เฮ้ย เรดวิงอาจไม่มีอะไรให้พวกเจ้าแต่ว่าข้ามี ทำลายพวกมันซะ เจ้าขัดคำสั่งข้าที่ไม่ให้ตามมาที่นี่ เพราะว่าเจ้าต้องเป็นร้อยโทซะก่อนรู้ไหม
มันรุนแรงเหมาะ และถ้าตอนนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ข้าเกลียดพอๆกับเจ้าแปดขารู้ไหมคืออะไร คือเจ้าสองล้อไงล่ะ
เอาสิ จัดการเลย
ข้าพอจะจำได้บ้างว่าตอนในเหตุการณ์วันนั้น เจ้าไว้ชีวิตข้าไว้ครั้งหนึ่ง อืม เราเจ้ากันแล้วนะ
อาซีเจ้าเป็นยังไงบ้าง
เกือบโดนไปแล้ว แต่ก็รอด อารักนิกก็รอดเช่นกัน
ในที่สุดเมกะตรอนก็เลี้ยงงูเห่าไว้ในบ้าน
สตาร์สครีม ข้าสาบานว่าข้าจะเอาคืนเจ้าให้ได้ นักรบของข้าใกล้พร้อมแล้วแหละ